เห็นแล้วค่ะ ชัดค่ะ
ค่ะ ชัดนะคะ ก็ก็เลยได้มีโอกาสฝึกนะคะ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับคนไข้หลายๆคนนะคะ แล้วก็คนไข้จากที่แววตาเศร้าๆนะคะ ก็มีรอยยิ้มแล้วก็ตาตามมีความหวังนะคะ มีประกาย เคยสอนคนไข้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นมะเร็งปอด ที่เขาหายใจไม่ได้อะค่ะ พอเราใช้เทคนิคนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เขาหายใจออกทางปากช้าๆ เขาก็รู้สึกดีขึ้นเยอะนะคะ พอดีขึ้นเยอะเนี่ยก็คือใช้ยาน้อยลง แล้วความรู้สึกสงบ เวลามีคนไปอยู่ใกล้นะคะ ก็คือเขารู้สึกมั่นใจแล้วก็อุ่นใจด้วย ก็เลยอยากจะแลกเปลี่ยนหลายๆวิธีนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดี รู้สึกตื่นเต้นด้วยนะคะ ว่าเป็นการจัดกิจกรรมกับพระสงฆ์ทีมแรกๆนะคะ ก็อาจารย์กล่าวไปเยอะแล้ว อาจจะมาสรุปความหมายแล้วก็หลักการอย่างง่ายนะคะ สไลด์ชุดนี้น่าจะเหมาะกับที่พระอาจารย์จะนำไปใช้ประโยชน์เพื่อสอนท่านท่านอื่นๆในอนาคตนะคะ สามารถนำไปใช้ได้นะคะ แล้วก็ช่วงที่ตัวเองได้มีโอกาสเรียนปริญญาเอกนะคะ ได้ไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย แต่ว่าก่อนไปเนี่ยได้มีโอกาสเขียนอ่านหนังสือช่วยพระอาจารย์ที่วัดอุโมงค์นะคะ เขียนหนังสือเรื่องพุทธธรรมกับการพยาบาล ก็เลยตัดสินใจเรียนปริญญาเอกเรื่องของปรัชญาพุทธกับสุขภาพด้วยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์พยาบาลกับคนไข้ว่าใช้หลักธรรมข้อไหนมากในการในการเผชิญปัญหาความทุกข์จากความเจ็บป่วยนะคะ ก็จะมาจบลงที่ทำบุญศีลสมาธิตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะจบลงที่เมตตากรุณา แล้วก็สุดท้ายต้องปล่อยวางด้วย แล้วก็การทำบุญพื้นฐานกับการฝึกสมาธิร่วมด้วยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ติดอยู่ที่ระดับบุญ ทีมที่จะฝึกสมาธิเนี่ย เขารู้สึกว่ามันเป็นศัพท์ที่สำหรับบุคคลขั้นสูงอะไรแบบนั้นนะคะ พอพอช่วงหลังพอได้มีโอกาสใช้คำเนี่ย ก็จะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าสมาธิไปเลยนะคะ จะไปแนะนำคนไข้ก็จะใช้คำว่าฝึกเทคนิคการผ่อนคลาย หรือฝึกผ่อนคลายด้วยลมหายใจเป็นตัวนำก่อน แล้วค่อยมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อจิตสงบนะคะ ภูมิต้านทานก็จะแข็งแรง แล้วค่อยเอ่อโยงกลับมาหลักของการที่สมดุลกายจิตนะคะ ก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าในเชิงวิชาการถ้าเราเจอคนกลุ่มคนที่มีการศึกษานิดนึงนะคะ ก็จะใช้หลัก พี เอ็น ไอ อี ตรงนี้นะคะ ในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ หลักกายประสานจิตก็จะมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ ไซโคนิวโรอิมมูโนเอนโดโครโนโลจีนะคะ ก็จะตั้งต้นที่เมื่อเรา เมื่อเราตั้งสติได้มาอยู่กับลมหายใจนะคะ เทคนิคนี้ก็จะเป็นการปรับลมหายใจที่ให้ หายใจออกทางปากยาวๆประมาณห้าวินาที แล้วก็หายใจเข้าทางจมูกประมาณห้าวินาทีนะคะ แล้วก็กั้นลมหายใจไว้ประมาณสามวินาที มันก็จะเป็นแพทเทิร์นห้าออกห้าเข้าห้ากั้นสามเมื่อจิตนิ่งอยู่กับลมหายใจตรงนี้นะคะไซโคก็คือจิตก็สงบ จิตสงบก็คือระบบประสาท ซิมพาเทติกที่ทำให้ใจสั่นตื่นเต้นตกใจตรงนั้นก็สงบลงนะคะพอสงบลงก็ ไปกระตุ้นให้การทำงานของระบบประสาทนิ่งใจเย็นขึ้นแล้วก็หัวใจก็เต้นช้าลงหายใจก็ช้าลง เมื่อเราทำต่อเนื่องนะคะก็จะไปกระตุ้น เม็ดเลือดที่เป็นภูมิต้านทานนะคะเขาเรียกว่า ซี ดี โฟร์ หรือว่ากลุ่มของ เม็ดเลือดขาวต่างๆที่ทำให้ มีการเคลื่อนตัวได้ดีจับกินเชื้อโรคได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีอีกกลไกหนึ่งที่จะมาลิงก์กับ endocrine ก็คือ endocrine ก็คือต่อมไร้ท่อที่ควบคุม การทำงานของตับอ่อนการหลั่งอินซูลินนะคะการทำงานของไทรอยด์การทำงานของหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร รวมๆกันตรงนี้นะคะ พี เอ็น ไอ อี กลับมาสู่สมดุลมันก็เลยเป็นเหตุผลของการเยียวยาตนเอง ในทุกๆด้านนะคะกายจิตสัมพันธ์กัน ก็จะเห็นว่าเมื่อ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 เราฝึกหายใจตั้งสติได้ สมาธิก็จะมาอยู่จดจ่อกับลมหายใจหัวใจก็จะเต้นช้าลง หายใจได้ยาวขึ้นการเผาผลาญอาหารดีขึ้นนะคะ ประสิทธิภาพการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น ระดับความดันโลหิตก็ลดลงได้ด้วยนะคะแล้วก็ การฟื้นฟูต่างๆก็จะกลับมาสมดุลได้โดยที่อาจจะถึงเวลาที่ทำเข้าที่แล้วนะคะลดการใช้ยาบางส่วนได้ด้วยนะคะแล้วก็เกิดการที่อยู่กับโรคเรื้อรังได้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นหรือว่าสมดุลมากขึ้น แต่มันก็ยังต้องทำร่วมกับการปรับอาหารหรือว่าการ ทำกิจกรรมทางกายอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะขอผ่านไปเลยนะคะถ้า นักศึกษาปริญญาโทก็จะชอบถามว่า มันมีสมาธิแบบไหนบ้างแล้วก็ แล้วก็มันเรียกอ่า SKT มันเรียกแบบไหนนะคะ ก็น่าจะเรียกคล้ายๆว่าสมถะนะคะแต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือได้ออกกำลังกายไปด้วยเพราะว่าการหายใจเข้าออกลึกๆการควบคุมลมหายใจให้ออกยาวๆนะคะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีขึ้นทำให้ขับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้จิตนิ่งจดจ่อนะคะ ก็ในในเชิงสุขภาพ อันนี้ paper นี้มาจากต่างประเทศนะคะ เขาก็เอาไป apply ว่าฝึก concentration อยู่กับลมหายใจ หรือว่าฝึกรับรู้ ทวารต่างๆนะคะ หรือว่าฝึกแบบเมตตาตัวเองหรือเมตตาผู้อื่น เพราะฉะนั้นตัวเองก็เลยนำไปผสมนะคะ เวลาสอนคนไข้หรือสอนนักศึกษาเนี่ย ก็ทำ SKT เสร็จก็จะจบที่ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนะคะ ขอให้ เครือญาติหรือว่าญาติพี่น้องมีความสุข ขอให้บุคคลที่เรารักและห่วงใยมีความสุขจนถึงแผ่เมตตาต่อต่อได้ด้วยนะคะ มันเอามาเชื่อมกันตรงนั้นได้ ทีนี้ตรงนี้นะคะก็ อยากจะ ข้ามไปเลยนะคะว่า เมื่อเมื่อกลไก พี เอ็น ไอ อี ทำงานนะคะ ความเครียดต่างๆ ที่ความเครียดนะมันก็จะมีผลให้ไทรอยด์มีปัญหาทำให้เกิดความอ้วนทำให้มีการหลั่งสารเครียดทำให้อินซูลินหรือว่าตับอ่อนมีปัญหาทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ทำให้นอนไม่หลับ ทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะทำให้หัวใจทำงานหนัก ทำให้เกิดทุกอย่างเลยรวมๆกัน เมื่อเราฝึกอันนี้นะคะ ผลภาพรวมของสุขภาพ มันจะค่อยๆเยียวยานะคะ ค่อยๆดีขึ้นพร้อมๆกัน เราไม่ได้จำเป็นต้องหายจากความเจ็บป่วยโรคเรื้อรังมันไม่หายอยู่แล้วนะคะ แต่มันทำให้เราเข้าสู่กระบวนการควบคุมโรคได้ดีขึ้น แล้วก็มันสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต ลดความเครียด แก้ปัญหาท้องผูก ในทุกๆเรื่องนะคะ ที่พระอาจารย์เล่ามาก่อนหน้านี้ก็จะจะเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน โดยกลไกมันก็จะสามารถไปกระตุ้นการทำงานของเขาเรียกว่าสมอง
ไม่ไม่ใช่
ส่วนกลางนะคะ สมองไฮโปทาลามัส แล้วก็มากระตุ้น
อ๋อ
ต่อมไร้ท่อต่างๆนะคะ
เอออ๋อก็ผิดแล้ว
ช่วยตรงนี้นะคะ ช่วยควบคุมน้ำตาล ช่วยสลายการสลายโปรตีนดีขึ้น ช่วยเรื่องของการทำงานในระบบ ต่างๆที่เกี่ยวกับขับเหงื่อหรือว่าหัวใจเต้นหรือความดันโลหิตหรือระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้ก็ สรุปคร่าวๆนะคะ ในการที่ฝึกสมาธิบำบัดแล้วอาจจะลดกระบวนการอักเสบในร่างกายได้ด้วย ลดความดันโลหิตลด หัวใจนะคะ การเต้น แรงของหัวใจ ลดความเครียดนะคะทำให้อารมณ์ สงบขึ้น แล้วก็ทำให้การนอนหลับดีขึ้นทำให้ สมองเสื่อมนะคะ คนที่หลงลืม ก็จะมาช่วยให้ความจำดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณภาพชีวิตกับการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันก็จะดีขึ้นนะคะ ก็จะมี การอธิบายผ่านคลื่นสมอง ซึ่ง ก็คือสรุปง่ายๆ ก็คือการที่จิตเราสงบแล้วอยู่กับลมหายใจแล้วเราได้หายใจยาวขึ้น เราได้ขับสารพิษออกทางลมหายใจ แล้วก็เทคนิคที่อาจารย์สมพรสอนนะคะ ก็จะเน้นการดีท็อกระดับเซลล์ มีการกำจัดกวาดล้างสารพิษ ผ่านการหายใจระดับเซลล์ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วคลื่นสมองก็เป็นคลื่นที่ราบรื่นนะคะ ไม่ ทำให้บ่งบอกว่าร่างกายมีความสงบ แล้วก็ทำให้รู้สึกสงบขึ้นนะคะ มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจในเวลาเดียวกัน ก็จะตอบโจทย์ผ่าน My Body Medicine นะคะ My Body Connection เมื่อเราทำครบ ยี่สิบ รอบลมหายใจหรือ สามสิบ รอบหรือ สี่สิบ รอบลมหายใจนะคะ ไอ้เรื่องของเอนโดรฟินการหลั่งสารสุขนะคะ กับการลดการหลั่งสารทุกข์เนี่ย มันก็จะมา มันก็จะเกิดได้ ต้องปฏิบัติให้ครบ ยี่สิบ รอบลมหายใจใน สาม วันแรกนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น สามสิบถึงสี่สิบ รอบลมหายใจ แล้วความรู้สึกเบาสบาย โล่งโปร่ง มีความสุขเนี่ยค่ะ มันจะเกิดได้ภายในการฝึก สามสิบ รอบลมหายใจ ต้องเดี๋ยวจะชวนพระอาจารย์ฝึกนะคะ ก็รวมๆแล้วมันก็สามารถไปถึงขั้นว่าทำให้เราความจำดีขึ้น เรียนดีขึ้น ก็เป็นกุศลด้วยนะคะ คนไข้ที่อยู่ระยะสุดท้ายถ้าญาติได้อยู่ใกล้แล้วก็ได้นวดศีรษะท่าแปดนะคะ หรือจับมือทำท่าเจ็ดได้มีการเคลื่อนไหวบ้างข้อจะได้ไม่ติดนะคะ ก็ทำให้เขาเสียชีวิตอย่างสงบนะคะ ได้มีโอกาสนำมาใช้กับคุณแม่ตัวเองที่อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ ก็มีหัวใจเต้นผิดจังหวะในวาระสุดท้ายนะคะ ได้ทำให้ท่านแล้วก็อยู่กับท่านท่านกลับไปอย่างมีความสุขนะคะ ก็เป็นการสามารถทำให้เสียชีวิตด้วยความสงบได้ด้วยนะคะ ก็ในในงานวิจัยนะคะ เขาจะพิสูจน์ว่าเมื่อทำ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์จะได้ผลในระยะยาวนะคะ ขอให้ปฏิบัติต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ท่า อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อวัน หรือบางท่าก็ทำ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เดี๋ยวก็จะแนะนำว่าท่าไหนบ้างที่ควรจะทำกี่ครั้งต่อวันนะคะ แล้วก็จะได้ฝึกด้วยกันบ้างนะคะ ก็กิจกรรมที่ชมรมของท่านอาจารย์แม่สมพรเยอะมากนะคะ ทั่วประเทศ แล้วก็มีความประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลาว่าอุ้ยเขาฝึกกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงช่วงหลังที่มีสื่อจากพระอาจารย์เนี่ยนะคะทำให้รู้สึกว่าดีจังเลยถ้าพระอาจารย์ได้ฝึก แล้วก็ฝึกเสร็จก็โยมทุกโยม <laughs> โยมที่ไปวัดด้วยทำบุญหรือไปวัดด้วยปัญหาหรือไปวัดด้วยเรื่องต่างๆนะคะอ่าพระอาจารย์น่าจะได้ช่วยตรงนั้นเยอะมากเลย เพราะว่าทุกคนช่วงนี้ก็ตึงเครียดกันหมด แล้วก็มีความเครียดจากการระบาดของโควิดยาวนานนะคะ มันสามารถที่จะทำให้จิตสงบได้ภายในสัก ยี่สิบ รอบลมหายใจ มันจะมีความคุ้มค่ามากๆ ถ้าเราสอนนักเรียนไปด้วยนะคะ ก็เขาก็จะเอาไปใช้ดูแลคุณย่าคุณยายที่บ้านนะคะ ผู้ชายก็ทำทำแล้ว เหมือนกับว่าต่อมลูกหมากก็น่าจะโตช้าลงหรือว่าเรื่องริดสีดวงอะไรตรงนี้นะคะเรื่องท้องผูกนี่ช่วยได้แน่นอนเรื่องปวดเมื่อยในการันตีแน่นอนเรื่องปวดเมื่อยนะคะท่าสามเนี่ยได้ผลแน่นอน ทีนี้ก็มันก็เป็นวิธีที่ อาจารย์สมพรก็พัฒนามาตั้งนานสุดท้ายแล้วนะคะมุสลิมศาสนาไหนชาติไหนชาวตะวันตกตะวันออกใครก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้เพศไหนก็ได้นะคะ ไม่มีข้อห้ามเลยคือมันเหมาะกับทุกคนจริงๆ ก็มีวิธี เอ่อเขาเรียกว่าอานาปานสติมาผสมโยคะนะคะบางท่าก็เป็นโยคะบางท่าก็เหมือนชี่กงนะคะบางท่าก็ยืดเหยียด นะคะเดี๋ยวลองดูว่าท่าไหนผสมอะไรนะคะก็สุดท้ายก็จะมารวมกันที่แปดเทคนิคเอ่อที่ทำให้ปรับสมดุลระบบประสาทในสมองระบบประสาทไขสันหลัง ระบบประสาทที่คุมกล้ามเนื้อต่างๆนะคะรวมถึงระบบประสาทอัตโนมัติทั้งหมด รวมถึงกล้ามเนื้อการยืดเหยียดต่างๆทั่วร่างนะคะ แล้วก็เรื่องจิตสงบที่เกิดจากการที่จดจ่ออยู่กับลมหายใจตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ชัดเจนค่ะ ก็ เอ่อมันมีสองเรื่องนะคะที่ ที่ควรพิจารณาคือถ้ามีโรคประจำตัวนะคะ ถ้ามีโรคประจำตัวเช่น เบาหวานหรือความดัน ในกรณีแบบนี้นะคะก็ควร ทานยาทานข้าวไว้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยฝึก หลังจากทานยาสามสิบนาทีขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีโรคที่เกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลหรือความดันหรืออะไรนะคะฝึกเวลาไหนก็ได้ที่สะดวกเลยนะคะแล้วก็ให้สถานที่โล่งๆ แล้วก็มีจิตจดจ่ออยู่กับการฝึกนะคะ แล้วก็การฝึกบางท่าก็ง่วงนอนง่วงนอนก็ บางคนที่นอนหลับยากหรือมีความเครียดก็หลับได้เลยนะคะทีนี้ก็จะมีเรื่องของ ท่าท่าที่อาจารย์แนะนำไว้ตอนนี้นะคะอาจารย์คิดค้นท่าเพิ่มแล้วแต่ว่าที่นิยมกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าหนึ่งถึงเจ็ดแล้วก็มีท่าแปดสำหรับผู้ป่วยหนักหรือว่า ไมเกรนออทิสติกลักษณะนั้นนะคะ ทีนี้อยากถามอาจารย์สมพรนิดนึงค่ะว่าอาจารย์จะสอนท่าตรงนี้ เองไหมคะหรือว่าให้หนูแนะนำค่ะ อันนี้หนูก็เอามาจากของพระอาจารย์วัดป่าเวียงทองเลยค่ะ <laughs>
อ่าเดี๋ยวอ่าท่านพระครูสอนอ่านมัสการเจ้าค่ะ สอนเทคนิคที่หนึ่งกับสองได้ไหมคะท่านพระครู
ค่ะค่ะอยากให้พระอาจารย์สอนตรงนี้ไหมคะ
นิมนต์ท่านนะคะนิมนต์ท่านพระครูสอนเทคนิคหนึ่งกับสองได้ไหมเจ้าค่ะ
ค่ะ
นิมนต์ ท่านพระอาจารย์ทุกรูปเลยเนาะ